ปัญหาการเก็บเงินไม่อยู่ของคนธรรมดาถือว่าเป็นเรื่องปวดหัวแล้ว ต้องรัดเข็มขัดประหยัดตังค์คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆนานา รู้ไหม ปัญหาการเก็บเงินไม่อยู่ของเจ้าของกิจการนั้นปวดหัวกว่าหลายเท่า ผมไม่ได้หมายถึงไม่มีเงินเก็บ แต่หมายถึงเก็บเงินจากลูกค้าแล้วรักษาเงินจริง ๆ ไหนจะปัญหาทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อลูกน้องร้อนเงินและเอาเงินร้านไปหมุน ครั้นจะเข้าไปเก็บเงินด้วยตัวเองก็กินเวลาเจ้าของธุรกิจเกินไป จะมานั่งเก็บเงินเองก็เสียเวลามากโข พอจะให้ลูกน้องวิ่งเอาเงินไปใส่ธนาคาร ก็อ้างนู่นนี่ ลูกค้าเยอะไม่มีเวลาไป หรือไปทีก็หายไปครึ่งวันในบางธุรกิจเงินเยอะต้อง drop เงินตลอดวัน จะให้ไปธนาคารทุกยอด drop ก็ไม่ไหว หรือไม่อยากให้น้องเอาเงินออกจากร้าน ตู้เก็บเงินอัจฉริยะ Tiger Cash Box นี่แหละที่จะช่วยบริหารร้านค้าของคุณแบบเสือนอนกิน ลดความเสี่ยงเรื่องการเก็บเงินของกิจการได้เลย Tiger Cash Box คืออะไร ผมจะจำลองเหตุการณ์จริงเป็นตัวอย่างครับ เมื่อพนักงานฝากธนบัตรและเหรียญใส่ตู้เก็บเงินอัจฉริยะ Tiger Cash Box ตู้จะปริ้นหลักฐานให้ผู้ฝาก และส่งข้อความบอกเจ้าของกิจการทันทีว่าลูกน้องฝากเงินเท่าไหร่ อยากรู้ยอดเงินในตู้ หรืออยากรู้ว่ามีน้องคนไหนเอาเงินเข้าบ้าง หรือยอดจากลูกค้าท่านนี้เงินเข้าหรือยัง ก็ดูจากมือถือได้เลย ถ้าจะเปิดตู้ต้องมีรหัส โอ ที พี ที่จะส่งไปทางมือถือเจ้าของร้าน เพื่อขอเปิดตู้ มีสลิปพิมพ์ยอดเงินที่อยู่ในตู้ และเจ้าของกิจการก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านมือถือทันทีแบบเรียลไทม์แถม Tiger Cash Box ยังระบุตัวตนคนเปิดตู้ได้ด้วย ใครเปิดตู้คนนั้นต้องรับผิดชอบ นั่นหมายความว่าหากคุณมีกิจการ สิบ สาขา มี Tiger Cash Box สิบ ตู้ เหมือนคุณมีระบบรักษาความปลอดภัยให้กับเงินของคุณ สิบ เท่า ก็ดูแอปครั้งเดียว เห็นยอดเงินทุกสาขารวมกัน อ่ะ ตอนนี้มีพนักงานเอาเงินเข้า Tiger Cash Box สาขาละ หนึ่งหมื่น บาท โอ้ ยอดขาย สิบ สาขาตอนนี้ก็ หนึ่งแสน เลยนะ Tiger Cash Box ได้รับทุนนวัตกรรมจาก เท็ด Fund และเป็นหนึ่งใน สิบสอง ทีมสุดท้ายนิลมังกรแคมเปญแข่งขันสินค้านวัตกรรมระดับประเทศของ เอ็น ไอ เอ ปัจจุบัน Tiger Cash Box ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหลากหลายธุรกิจ ทั้งเจ้าของปั๊มน้ำมัน ร้านค้าปลีกส่ง ร้านขายยา ธุรกิจรถวิ่ง โรงน้ำแข็ง ทันตกรรม ร้านอาหาร สปา อพาร์ตเมนต์ ตลาดพื้นที่เช่า ร้านเครื่องดื่ม คลินิกทำฟัน เซียนกง ร้านขายของชำ และธุรกิจแผ่นปูน เหลือแต่อาบอบนวดกับเจ้ามือหวยใต้ดินที่ยังไม่ยอมไว้วางใจ Tiger Cash Box ห้าม Tiger Cash Box ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการทุจริต ประหยัดค่าน้ำมัน เพราะไม่ต้องเดินทางไปนับเงินเอง ไม่ต้องรบกวนเวลาในชีวิตของญาติมิตรพี่น้อง จัดส่งฟรี ติดตั้งฟรีทั้งกทมและปริมณฑล รับประกัน หนึ่ง ปี มีบริการ call center ตลอด เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Tiger Cash Box ช่วยทำให้กิจการของคุณเป็นระบบที่ตรวจสอบง่ายขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์